ก็ขอไหว้ทุกท่านเลย โถ่เอ้ยกล้องไม่โฟกัส วันนี้มีกิจกรรมดีๆพิเศษมาแนะนำนั่นก็คือ อีเวนต์ลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทเล่นง่ายจัดได้ทุกวัน เพียงคุณเข้าเล่นเกม Strike Royale และนี่คือเกม Battle Arena ขนาดปาร์ตี้ สามต่อ สาม ที่มีจุดเด่นนั่นก็คือใช้เวลาในการเล่นแต่ละแมตช์ไม่นานนัก คุณก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ ซึ่งกิจกรรมนี้ได้แจกของหลากหลายอย่างเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอส โฟร์ Pro Nintendo Switch Lite Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี และ Google Play Gift Card และมีของรางวัลอีกมากมายเลยนะบอก เพียงให้คุณทำการโหลดเกม Strike Royale ที่ลิงก์ด้านใต้ของคลิปและทำการล็อกอินเข้าเล่นเกม ก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีทันที ย้ำว่าต้องเป็นลิงก์ใต้คลิปเท่านั้นนะ <laughs>
นี่ก็กะขายของอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย โชว์ gameplay ก่อนค่อยขายของ
เออ
คนก็ไม่เห็นภาพรวมเกมกันพอดีขายของแบบนี้นะโชว์
เออ
gameplay ก่อนเว้ยเฮ้ย
เออจะ งั้นก็ได้ Strike Royale เป็นเกม Battle Arena ขนาด สามต่อ สาม โดยตัวเกมที่มีขนาดแต่ละฝั่งไม่มากนัก ทำให้ใช้เวลาไม่กี่นาทีในการจบแต่ละรอบอย่างง่ายดาย ซึ่งในเกมนี้นั้นมีโหมดต่างๆให้คุณเลือกเล่นได้อย่างมากมายเลยละ ไม่ว่าจะเป็นโหมดตีบ้านสุดคลาสสิกแต่ไม่มีป้อม โหมด Escort the Payload หรือโหมด พี วี อี ที่ต้องคอยกำจัดศัตรูที่ถาโถมเข้ามา และใช่แล้วล่ะฮะ ภาพรวมมันก็จะคล้ายๆเกม MOBA ทั่วไปใช่ไหมล่ะแต่ความแปลกของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกตัวละครจะใช้อาวุธระยะไกล อย่างเช่นพิเศษคนนี้ที่มีอาวุธเป็นปืนกล และสามารถกางโล่ต้าน damage ได้ด้วย โอ้โหแต่กางกางโล่หรอ <laughs> กางโล่หรอโอ๊ยโอ้โหอย่ายิงเยอะสิเฮ้ยแม่สาวเอเรียลคนนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันล่ะครับผม เธอมีอาวุธประจำตัวเป็นปืนใหญ่ที่มี damage อาวุธแรงมากๆเลยล่ะ แถมมี skill กระโดดด้วยนะ ผิดด้านพี่ออโต้กับโล่อันกว้างใหญ่ของเขา ซึ่งเป็นตัวแท้งได้อย่างดีเลยครับ แถมมี ulti เป็นตัวเปิดที่ดีด้วยแหละ โถมกันมา โถมกันมา โถม <laughs> Nice คล้ายๆว่าจะเป็นเกม MOBA ที่มีตัว carry เต็มไปหมดเลย แต่ก็มีตัวแท้งให้เห็นนะนะ มีตัว support ที่ heal ได้ด้วยล่ะ อย่างเช่นน้องอลิสคนนี้นั่นเองฮะ อ่ะ โอ้ อืม น้องเขาชวนกายบริหารหรือไงวะเนี่ย
Wow! Fabulous!
ว้าวรัดเพื่อนนะดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮิวฮิวเพื่อนเพื่อน เพื่อนไปไหนเนี่ยกำลังวงฮิวเนี่ยมันไปเก็บฮิวเองเฉยเลยอ่ะ มาแล้วมา แผดไปก่อนแผดไปก่อนอืมอืมตัวหลังตัว <laughs> กะจะมาซับเพื่อนลัดไปสองตัวแล้วเนี่ย เอ้ยตีบ้านเดี๋ยวฮิวให้อืมเปิดวงฮิวตีไปเลยตีอย่างนั้นแหละโอ้โห คุ้มโคตรโคตรอย่างนั้นอืมคุ้มแล้วเออต้องต้องต้องหนีแล้วล่ะเพื่อนต้องหนีแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเออไม่ตาย ตายก็ได้ อ๋อ เกมนี้น่ะมี skin ให้สะสมด้วยนะ ทุกตัวก็มีเป็นของตัวเองแหละ แต่น้องคนนี้เขาเป็นไอดอลไง ชุดเยอะมากเลยแหละแค่น้องเขาคนเดียวเนี่ย และเหตุผลหลักๆที่ทำให้เราเล่นเกมนี้จบได้อย่างรวดเร็วในแต่ละตานะครับ เพราะว่าในเกมนี้นั้นมันไม่มีการออกของนั่นเองครับ เอ๊ะไม่มีการออกของ อ่ะใช่แล้วละไม่มีการออกของ ซึ่งทำให้การลงเล่นในแต่ละครั้งนั้นจะใช้ step และจังหวะในการโชติช่วงชิงชัยตลอดเลยล่ะครับ แต่คุณยังสามารถอัปเกรดฮีโร่ที่คุณถนัดได้ด้วยวัสดุต่างๆ ที่สามารถหาได้ในเกม มีระบบ rune ที่สามารถจัดให้เหมาะสมกับฮีโร่ของเราได้ และก็มีอาวุธระดับ Legendary ที่ทำให้เราเก่งขึ้นด้วยนะครับ ผ่านการเปิดกาชา ใช่แล้วล่ะ ก็เจอกันแทบทุกเกมนั่นแหละครับ ด้วยระบบนี้เองคุณต้องหาฮีโร่ที่คุณชอบเพื่ออัปเกรดเขาก่อนใครเพื่อน มันผมชอบตัวนี้อาปาเช่เล่นสนุกมากเลยแหละชอบบูมแมลงของเขาน่ะ ผมถนัดตัวนี้จริงๆนะ ไม่เชื่อนะสิ มาแล้วแหละเดี๋ยวจังหวะจุ เฮ้ยชุบอือหือว้าวเอาซิเอาซิเอาเอาซิอืมคุ้มค่าเหลือเกินต่อยต่อยฟบอือหือมันได้ damage ทั้งไปทั้งกลับเลยเนี่ยมา โอ้
ว้าวโอ้โหอย่างเหี้ยม
อย่างคุ้มบูมแมลง <laughs> ไปก็โดนกลับก็โดนอืออือเอาซิเอาเอาอือ stun
โอ้โหตัวนี้
อะเปาะอะเปาะอะเปาะ อะโอ้โห อะเปาะ อือ
อืม
อะเปาะไปกับเออโอ้จะตายแล้ว โอ้กันให้หน่อยเอากันให้หน่อยกัน ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกนะ โอ้โหโอ้โห ช่วยด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาโอ้โห ไม่น่าห้าวเลยฟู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  ฟูฟูฟู ฟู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  ฟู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 เอาเอาเอาแม่ง
บูมแมรง
ระวังฟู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 
โอ้ย
ฟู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 เอาไปชิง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 
ยัง
ฟูเอือก
เอฟเฟกต์ให้มันต้องใส่เอง
นี่นี่นี่เราจะแพ้กันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ไปแย่งคืนมาจากพวกมันเร็ว อันติ อันอันติได้เอาคืนสิอือชอบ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  เสร็จฉันแหละฮะเออเออเออ
โอ้ย
ไม่น่า ไม่น่าหิวเลยไอ้ลูกบอลไอดอลสุดน่ารัก
เด้งซ้ายเด้งขวา
น่ากลัว
โอ้
โอ้อาปาเช่ดิ เอาเก็บเก็บเก็บ ชนะเฉย เหลือสิบกว่าวิได้คืน นี่นี่นี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปาโมโตโทบไล่
หิวหิว
ออกไป ออกไป ออกไป
โอ้ ดูที่มันพรวนออกมาตอนเมื่อกี้ จริงๆก็ยังมีฮีโร่ตัวอื่นที่ผมประทับใจอยู่เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือแบ็คแจ็คนั่นเองอ่ะมี skin ที่สวยด้วยแหละเห็นแล้วอยากกินเบอริโต้เลยละเฮ้ย
อืม
ฮุกมาสิ อืออือ
ซีมอน
ลดโล่มาสิฉันจะฮุกนายเนี่ย
อุ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
Nice
ฉันเป็นแท้ง
มานี่สิ
เข้าเข้ามาเข้ามา
ปัง เข้าหน้า
ไปเข้ามาทำไมเกาหน้า
โอ้โหจะโอ้โหไม่ไม่
เร็ว
เฮ้หนูตรงนี้มีของเล่นนะเฮ้หนูเข้ามานี่สิ
ดื้อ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  อืม
แค่ตรงไป ที่โขดหิน
แล้ว ฉันมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงคาวบอยฉันจะพาเธอไปสวรรค์โอ้โอ้โอ้ต้องการฮิวพอดีเลย
โอ้ย ขอเลือดหน่อย
เอาเพิ่งโดไปเมื่อกี้
โอ้เย่เย่วิ่งวิ่งวิ่ง
ฉันจะพาเธอไปสวรรค์ ลากเข้าพุ่มหญ้า มากินกันในนี้สิ และนั่นก็คือส่วนหนึ่งในโหมด พี วี พี นะครับผมซึ่งยังมีโหมดย่อยอีกหลายอย่างให้คุณต้องสัมผัสเลยล่ะแถมยังมีโหมด พี วี อี ที่ต้องฝ่าฟันกับเหล่าปีศาจที่ถาโถมมาด้วยนะโดยในโหมดนี้สามารถอัปเกรดตัวเองระหว่างทางได้ด้วยแล้วก็ยังมีสามระดับความยากให้คุณได้เลือกเล่นกันจากผมได้ลองไปเล่นกับเพื่อนผองถึงสามระดับกันแล้วนะครับบอกได้เลยว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เอานี่ไปก่อนเลย โอ้มันขวดมันขวด
พักเอ้ยมันพักไม่ไปโอ้
โอ้โอ้วงวงวงสามระดับเอาเอาอืมทัน
โอ้ โอ้ยสตัน
เอ้ย โอ้พุ่งพุ่งพุ่งอืม มิได้รับประทาน support ครับโยกเข้าไปครับ support โยกเข้าไปอย่าหยุดเดี๋ยวทีมเราตาย
โยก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 เข้าไปให้มันหมดโลก
อ๊อด อู้ one hit kill อู้
เปิดแท่งฮิวได้
มันเปิดสองอันเลย
นาย ออกมาไม่
แตก
โดนทำไม ไอ้ไม่ไม่ไอ้ไอ้แมลงชั่ว ฉันจะไม่แดนสุ่มสี่สุ่ม
ตายหมด
Ultimate Power
ห้า ต้องระวังมันจะแดชชนเนี่ย มันแดชมันแดชชนเลย นี่ขนาดรู้ตัว ไอ้
โอ้ย
ไอ้ ไอ้ชั่วลายนี่ แกไปเกล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนเลย
โอ
อีกยี่สิบสี่วิ
้ย
รีบฆ่ามัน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 
อีกยี่สิบสี่วิ อีกยี่สิบวิ
เอ้ยตายไอ้ตูดใหญ่เออ
เออ
โอ้ เอาเหลืองเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ท่าพุ่งแม่งเฮ้ย เกลียดท่าพุ่ง นั่นแหละฮะจบอย่างง่ายดายโอ้ผ่านทุกรอบโหยและนี่ก็คือเกม Strike Royale และอย่าลืมไปดาวน์โหลดและล็อกอินเพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมายมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท ลิงก์โหลดด้านใต้เลยนะจ๊ะ ต้องเป็นลิงก์ด้านใต้เท่านั้นนะขอบอกลิงก์อื่นไม่ได้นะบอกกันไปแล้วก็บอกอีกครั้งนะครับโหลดฟรีด้านใต้ช่องผมเลยโหลดลิงก์ด้านใต้เท่านั้นนะถึงจะได้ลุ้นกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว